สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนออนไลน์กันนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ โจทย์ปัญหาการคูณของเศษส่วนกับจำนวนนับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค15101 ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล โจทย์ปัญหาการคูณของเศษส่วนกับจำนวนนับ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถแสดงวิธีทำหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาการคูณของเศษส่วนกับจำนวนนับและตรวจสอบ กิจกรรม ข้อ 1 เศษ8ส่วนร้อยของ400 วิธีทำ เศษ8ส่วนร้อยของ400 เท่ากับเศษ8ส่วนร้อยคูณ400 เท่ากับ8คูณ400ส่วน100 นะคะ เท่ากับ32 คำตอบ 32 ข้อ 2 800 ของเศษ32ส่วน200 วิธีทำ 800 ของเศษ32ส่วน100 เท่ากับ8คูณเศษ32ส่วน100 เท่ากับ800คูณ32ส่วน200 เท่ากับ128 ตอบ 128 การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับ ตัวส่วนคงเดิม ให้นักเรียนฝึกวิเคราะห์โจทย์หาคำตอบและแสดงวิธีทำ อมีสแตมป์180 ดวง เป็นสแตมป์รูปนก เศษ2ส่วน5ของสแตมป์ที่มีอยู่ อมีสแตมป์รูปนกกี่ดวง โจทย์ถามอะไร อมีแสตมป์รูปนกกี่ดวง โจทย์กำหนดอะไรมาให้ อมีแสตมป์180 ดวง เป็นแสตมป์รูปนกเศษ2/5ของแสตมป์ที่มีอยู่ หาคำตอบได้อย่างไร เศษ2/5คูณ180เพราะมีแสตมป์รูปนกเศษ2/5ของแสตมป์180ดวง วิธีทำ อมีแสตมป์180ดวง เป็นแสตมป์รูปนกเศษ2/5ของแสตมป์ที่มีอยู่ ดังนั้นเป็นแสตมป์รูปนกเศษ2/5คูณ180เท่ากับ2คูณ180ส่วน5ดวง เท่ากับ72ดวง ตอบ อมีแสตมป์รูปนก72ดวง ตรวจสอบความสมเหตุสมผล 72 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะเศษ1/2ของ180คือ90และเศษ2/5น้อยกว่าเศษ1/2ดังนั้นเศษ2/5ของ180ต้องน้อยกว่า90จงแสดงวิธีทำ นักเรียนชั้นป.5 มี96คน เป็นนักเรียนหญิงเศษ5/12ของนักเรียนทั้งหมด มีนักเรียนชายชั้นป.5 กี่คน วิธีทำ นักเรียนหญิงเศษ5/12ของนักเรียนทั้งหมด เป็นนักเรียนชายเศษ12/12ลบเศษ5/12เท่ากับเศษ7/12คน ดังนั้นเป็นนักเรียนชายเศษ7/12คูณ96เท่ากับ7คูณ96ส่วน12เท่ากับ56คน ตอบเป็นนักเรียนชายชั้นป.5 จำนวน56คน กิจกรรมกลุ่ม วิเคราะห์โจทย์ หาคำตอบ และแสดงวิธีทำ อันนี้ถ้าเราเรียนในห้องเราก็จะแบ่งกลุ่มได้ แต่ถ้าเรียนออนไลน์เราก็ให้เด็กฝึกคิดเองนะคะ คนเดียวนะคะ ข้อ 1 ต้อมมีเงิน 4,500 บาท บริจาคเงินซื้อโต๊ะพร้อมเก้าอี้ให้กับโรงเรียน1ชุด ราคาเศษ1/3ของเงินที่มีอยู่ ต้อมบริจาคเงินไปเท่าไหร่และเหลือเงินกี่บาท ข้อ 2 ส้มกล่องหนึ่งมี 70 ผล นิสาขายส้มไปเศษ2/5ของส้มทั้งหมด นิสาขายส้มกี่ผลและเหลือส้มกี่ผล โจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้ โจทย์หาคำตอบได้อย่างไร แสดงวิธีทำ แบบฝึกหัด 4.2 แสดงวิธีหาคำตอบ แสดงวิธีหาคำตอบตัวอย่าง วิษณุซื้อลูกชิ้นปิ้ง 40 ไม้ แบ่งให้เพื่อนเศษ2/5ของลูกชิ้นทั้งหมด วิษณุแบ่งลูกชิ้นปิ้งให้เพื่อนกี่ไม้ วิธีทำ วิษณุซื้อลูกชิ้นปิ้ง 40 ไม้ แบ่งให้เพื่อนเศษ2/5ของลูกชิ้นทั้งหมด ดังนั้นวิษณุแบ่งลูกชิ้นปิ้งให้เพื่อนเศษ2/5คูณ40เท่ากับ2คูณ40ส่วน5ไม้เท่ากับ80ส่วน5เท่ากับ16ตอบ16ไม้ เด็กๆลองฝึกคิดข้อที่1นะคะ แก้วใจออมเงินได้420บาท ซื้อของไปเศษ3/7ของเงินที่มีอยู่ แก้วใจซื้อของไปกี่บาท เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ข้อ 2 ตุ้มหนัก42กิโลกรัม ติ๋วหนักเศษ5/6ของน้ำหนัก ตุ้ม ติ๋วหนักกี่กิโลกรัม ข้อ 3 โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 1,200 คน เป็นนักเรียนชายเศษ2ส่วน3ของนักเรียนทั้งหมดมีนักเรียนชายกี่คน สรุปบทเรียนโจทย์ปัญหาการคูณ ของเศษส่วนกับจำนวนนับ ทำความเข้าใจโจทย์วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบและตรวจสอบความถูกต้อง หรือความสมเหตุสมผลของคำตอบ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเด็กๆอาจจะเปิดคลิปย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญแหล่งที่มาของบทเรียนนี้ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ